ปัญหาคลิปนี้อยากให้ลองแก้ปัญหาดูก่อนนะครับ ก็คือ Error message ที่ส่งมาให้ผมเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงกับ database ที่ผมมี ซึ่งผมหาไม่เจอ แต่อยากให้ทางโรงงานเนี่ยลองแก้ดูก่อนนะครับ วิธีแก้ตามนี้นะครับ เปิด Enterprise Manager ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Database นะครับ คลี่ Database ออกมา จากนั้นคลี่ Business ออกมา แล้วกดที่ Diagram นะครับ กดที่ Diagram แล้วหา Diagram ที่ชื่อว่า Product Type by Style นะครับ Product Type by Style Diagram นะครับ แล้วติ๊กขวา แล้วก็เปิด Design Diagram จากนั้นเราจะเจอ Table อยู่ 3 Table ก็มี Product Type มี Product Type by Style แล้วก็ตัว Style แล้วก็ Table Style นะครับ ให้ไปคลิกที่ Relation ของ Table Style กับ Product Type by Style นะครับ แล้วคลิกขวานะครับ คลิกเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ แล้วคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วไปที่เลือกที่ Property นะครับ แล้วปลด Enforce นะครับ ปลด Enforce ทั้งหมดออกนะครับ Enforce นะครับ ปลดออกนะครับ แล้วตอบ close นะครับ แล้ว save นะครับ บันทึกข้อมูลนะครับ ตรงนี้มันก็จะถาม confirm หนึ่งครั้ง แล้วก็ตอบ yes นะครับ จากนั้นรูปร่างเราจะเห็นรูปร่างมันเปลี่ยนไปนะครับ เป็นสีดำเทาๆประขาวนะครับ ก็คือมันมี relation กันแต่มันไม่ enforce ข้อมูลนะครับ มันไม่ enforce data ในส่วนที่เราบอกเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ คือ enforce replication กับ enforce relation insert update นะครับ โอเค ทีนี้ลองอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าใช่เส้นนี้หรือเปล่า เพราะว่าชื่อมันอาจจะไม่ตรงกันนัก อยากให้ลอง test ดูอีกทีหนึ่งพอหลังจากทำตรงนี้ save เสร็จแล้วให้ลองเพิ่มข้อมูลดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็จะติดต่อกลับไปอีกทีนะครับ สวัสดีครับ